ของดวงโชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันพุธที่ 2 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องของการเงิน ตอนนี้การเงินมีเรื่องให้ใช้จ่ายมาก แม้ว่าจะไม่ใช่ปัญหาใหญ่ แต่ก็ควรระวังไว้หน่อยเงิน ต้องใช้จ่ายเยอะแยะเต็มไปหมด เรื่องของการงานช่วงนี้จะมีปัญหาจุกจิกกวนใจที่ทำให้คุณปวดหัวบ้าง แต่อย่ากังวลใจ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ความสัมพันธ์รักค่อนข้างมากพอสมควร ส่วนคนโสดต้องระวังเจอคนที่มาหลอกสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินคนเกิดวันจันทร์มากมายหลากหลายช่องทาง เรื่องของการงานช่วงนี้มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี มีความสัมพันธ์รักค่อนข้างมั่นคงไม่มีปัญหา ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พูดคุยกับใครสักคนที่ยังไม่ถึงขั้นคบหาดูใจสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงิน ตอนนี้มีเกณฑ์มีรายได้เข้ามามาก แต่มีรายจ่ายมากเช่นเดียวกัน เรื่องของการงานมีเกณฑ์ได้เจอปัญหาอุปสรรคมากมายเต็มไปหมด แต่ถ้าอดทนและสู้ต่อไปก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยิ่งนานวันยิ่งรักกันยิ่งเจออุปสรรคมาด้วยกันมากมาย ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พูดคุยกับใครสักคนขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเปิดใจหรือขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเปิดใจหรือเปล่าสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินมีโอกาสวางแผนการเงินการลงทุนเพื่อได้ให้ผลกำไร เรื่องของการงานช่วงนี้การงานดีขึ้นมากๆ มีโอกาสที่สมหวังในเรื่องของการงาน หากหวังเรื่องงานใหญ่ก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดีช่วยเหลือซึ่งกันและกันในทุกๆเรื่อง ส่วนคนโสดตอนนี้โสดไปก่อนดีที่สุดสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินมีโอกาสมีรายได้จากน้ำพักน้ำแรงเท่านั้น เรื่องของการงานหน้าที่การงานของคุณมีความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง และมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จด้วยลำแข้งลำขาของตัวเอง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักแม้ว่าความสัมพันธ์ของคุณจืดจาง แต่ก็ไม่ทิ้งกันอย่างแน่นอน ส่วนคนโสดการงานของคุณจะนำพาคนดีๆเข้ามาในชีวิตสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินมีเกณฑ์หมดเงินไปกับค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น เรื่องของการงานช่วงนี้การงานคุณจะต้องอดทนเพราะงานของคุณมีมาก โดยส่วนรวมประสบความสำเร็จ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี มีเรื่องทะเลาะกันบ้างตามประสาลิ้นกับฟัน ส่วนคนโสดตอนนี้มีโอกาสได้พบใครสักคน และศึกษาดูใจแบบค่อยเป็นค่อยไป สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินมีเกณฑ์มีรายได้เข้ามาจากงานเสริมหากช่วงนี้ทำงานเสริมก็มีโอกาสที่จะมีรายได้มากขึ้น เรื่องของการงานมีเกณฑ์สมหวังในเรื่องของการงานแต่จะเหนื่อยเพราะมีงานเข้ามาเยอะแยะมากมายให้คุณรับผิดชอบ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักความรักลงตัวไม่มีอะไรที่จะต้องเปลี่ยนใจ ส่วนคนโสด ตอนนี้โสดไปก่อนดีที่สุดไม่ต้องเปิดใจให้ใครเข้ามาเลย ดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ